สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โชคดียิ่งกว่าถูกหวย สาวอุดรตาลุกวาว กินหอยหวานจากร้านหมูกระทะเจอไข่มุกเมโลหลักล้าน วันที่ 28 สิงหาคม 65 ผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่ามีชาวบ้านพบไข่มุกเมโลในเนื้อหอยหวานที่ซื้อมาจากร้านหมูกระทะช่างกิโล จึงเดินทางไปพิสูจน์ที่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เมื่อไปถึงพบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังนั่งล้อมวงถ่ายรูปและวิพากษ์วิจารณ์ไข่มุกกัน นางสาวสำราญทองเหลืออายุ 36 ปีคนกินหอยหวานแล้วเจอไข่มุกเปิดเผยว่าวันที่ 27 สิงหาคมไปซื้อบุฟเฟ่ที่ร้านพุงโตบริเวณสี่แยกเจริญสุข เพื่อมาทำอาหารกินกันในโอกาสที่หลานกลับมาจากต่างประเทศ และใกล้วันคล้ายวันเกิดตัวเอง โดยไปซื้อหอยหวานและหมูกระทะมาทำอาหารกินกัน เมื่อกินหอยหวานเข้าไปตัวแรกก็รู้สึกว่าเคี้ยวอะไรแข็งๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นก้อนหินคิดว่าหอยไม่สะอาดจึงคายออกมาใส่มือ และสังเกตดีๆเพราะว่าเห็นเป็นก้อนสีขาวๆคล้ายก้อนกรวดคิดไปคิดมาคิดว่าอาจจะเป็นไข่มุกตามที่เคยมีข่าวก็เป็นได้จึงได้เก็บไว้ ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งตรวจเพื่อพิสูจน์ที่ไหนแต่อย่างใด มีแต่สอบถามญาติและเพื่อนๆเท่านั้น เมื่อค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็พบว่ามีรูปร่างคล้ายกับไข่มุกเมโลตามที่มีข่าวออกไป ตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนเนื่องจากยังไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือของปลอม หากไข่มุกเป็นของจริงขายได้ราคาก็จะขาย เพราะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ